เออเราหายผัวแล้วจับเราอีกหายผัวก็เป็นอยู่ใพี่น้องเลยไปไปไปเอาไปมามาลูกมาย่านบ่อยานมาเบาบ่าอบแม่ก็พอสงสัยบ่ถือกันในพี่น้องไปพิดกันเรื่อยๆเด,ด,ดี๋ยววิลี่เสีเอาพวกขนมพวกย่างให้แหละเบิ้งกระยังเจ้าให้มานี่ยเดี๋ยววิลี่เสีเอาพวกขนมพวกนี่ยังให้เล่าในพี่น้อง เดี๋ยวมีใส่กรอนเอามาาีใส่หาห่อแล้วก็เบิง้งเดี๋ยวสิไปเบิงง้งเันพวกหาหนมพวกขนมให้เราก่อนเด<ม>ี๋ดยวอยู่รรยยม,รรม,ม,มีข้าวใบกับได้น้มายม์บุรีนี่เนาะมีตุกข่าวต้นให้อีกพี่น้องเลยให้เราได้กินอีก<ม><ม>เดี๋ยวพไปดูสิคนเบิ้งขนมก่อนพี่น้องเลยขนมกับพวกอ่าปลากระป๋องแบง่งให้เหล้าแน่ใจ๋งเลยพี่น,อนออ้องเนาะมีปลากระป๋องสอง่องแล้วก็เข่าขนมแม่มีแน่เอรุ่มแน่แล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวป่ปรี้ช่เอาไปใหเ้เราแล้วพอเราได้จุนเจือไปอนน <c oughs> เดี๋ยวจับไปใเ้มือนกันพี่น้องเลยไปทางนี้เเอา้าเอ้ยเอ้าขอบใจนะ ก็สบายดีพี่น้องเอฟซีเพื่อสุขสุขคนน,นะพี่น้องเนาะมื่อนี่บิลีว่าสิไปจอบเบื้องทางเอื้อยที่ว่าเราเล่า,อาบอเต็มแล้วกับทางเาราอยู่คอนโดหน่อยคนนึงแล้วกับผัวแล้วก็บเอเต็มพี่น้องเลยที่ว่าบิลีเคยมาเยี่ยมยามเราแท้โดนโดนเรพี่น้องเลยเนาะแล้ว,ลวลก็เคยเอาเข่าเอาอยางไม้เล่าให้เราสีไปขายน้ำไม้ไปขายน้ำไหมแล้วพอดีเสียน้ำใหม่เนาะเอาเงินมาซื้อเข่าแล้วพอดีบิลีก็เลยมีเข่าในรถทุทง่งหนึ่งสองทุงก็เลยเอาให้เล่าพี่น้องเลยเนาะ ซึ่งเล้าเนี่ยอึดข่าวกินตลอดพี่น้องเลยเป็นคนอยู่ในบ้านนี่ว่าสุ๊บิลีพางมาเหล้าอ่ะข่าวกินนั่นแบบบางมือกับลูกกระบอกดิกินบางมือกับด้กินบิลลี่ก็เลยว่าสิไปจอบเบิ้งเล้าพี่น้องเลยเนาะจักเราเป็นยังไงอยู่ปานนี้แต่โดนเลยบิลลี่ก็เคยมาจอบเบิ้งเล้าตลอดเลยพี่น้องเลยแต่ว่ากับอีต้นเหล้าเลยคันเทามีอย่างเลยแกน้อยเทาอยากให้พ่อให้ได้เทาก็ได้แบ่งปันเล้านะพี่น้องเอ๋เพราะเราได้กินกับลูกน้อยเราเพื่อนนั้น หานน้ำไหมบรรยมเบิ้หน่อไหมแล้วกับบุหูสียหายยังกับกินกินบ่มี่กินแล้วก็ไปเลาะคอ,อน้ำกระเจ้าพี่น้องเลยเลาวนะบิลีเคยมาเพื่อนเราเนี่ยไล่เถื่อนอะไรพี่น้องเลยต่อมาไปดู๋สว้อพ้าพี่น้องอยังเขาไปหาเพื่อนผัวเรานะ่ะบบเคยเห็นจักเถื่อนบิลีมาแต่ว่าคันเบาใจมากเลยเห็นคันเบาใจมากเลยเห็นโรดพี่น้องเลยแต่ว่าคันบิลีมาแล้วโบเ,เห็นผัวเราบบพบก,ก,กันแจกเถื่อนกับผัวเรา ่าเดี๋ยวจะพาย่างไปเห็นเราพี่น้องีท่านี้เดชคุนเพิ่นกับลูกเพิ่นจะกินข้าวกินน้ำกับยังพี่น้องเลยใส่เลยพุ่นเห็นเราเห็นเท่าเราก็ย่างมาใส่เลยพี่น้องเลย แล้วจือเราททองเราทองอีกพี่น้องไงบิลลี่ก็โอ้ยอีต้นลายเนาะเฉพาะลูกพวกนี้เราก็เรียงบกุ่มแหละบัดผู้ทองไม่นี่อีกพี่น้องไงแห้งนกักเขาไปเติมไปใส่อะไรสบายดีก็อัตาวเลยนเน่าไปเออดยสบายดี ต่มนอสดีเอป้ากระโดเราบงพี่น้องบงไหญ่แต่ปนปาเป็นหลายเลยจะไปอาบน้ำเออไปอาบน้ำ่หมดเลยกระโเาพี่น้องเยเแมนมันขั้นบอเออเออั้นมงพี่น้องเป็นพื้นไมข้อแล้วน่แเงะเลยเลิกอาบน้ำ ชอบออยก้อนหม่นะแบ,บิลี่บอกงั้นเราไปใส่ส่งเสือลูกลรเรานี่แหละเฮื่อนพิ่นอยู่กับเป่นหนอนูเลยเฮื่อนพินพ่นผัวเราก็อยู่ทั้งเฮื่อนนี่ประจันนกษ์นี่หน่องเลยอโศกไม่ก็เอะดงนั่บบนบ่อือนี่แหละเป่นหนูอีต้นได้เล่านี่แหละมาได้เที่ยง อันนี้เฮื่อนแม่เพิ่นเพีนงหน่อยลูกเพิ่นกา<ม>เลี้ยงบุกุ้มผู้นึงกระเสียแล้วอันนี้ก็ผู้นึงลูกเพิ่นผู้ทองนี้ไม่อีก<ม>จกบะบ่ได้ไปขายน้นไ<ะ>ำไม้บ่ะฮะผัวเจ้าอยู่บ่ะและอโศยใหม่อ,อโศยใหม่ผัวเจ้าเนี่ยกระดงบ่ ผัวเจ้าก็ยุ่งเหงาะนะป๊อปปอปแค่ไหนนกินเข่าป่โอ้พี่ีย่ะผัวสบายดีไอ้เฮ้ยังกินเนาะตามชมปย,ยังโอ,ตมมโอ้ตามชมมาเกียง มอืแกผสมมะเกลียงให้ลูกกินพี่น้องเลยผู้นั้นว่าผัวโอ้ผมเคยเห็นจักเื่อลงมาพีดูเจ้าอ่ะผมเคยเห็นผัวแล้วจักเื่อพี่น้องมาเธอใดกะเจอแต่เมียบังลูกคนกันนี่ล่ะกินหม้อขนมลูกกินหม้อ ก็ได้ไปเฮ็ดเวีย้ยอ่ะพ่อเจ้าไอ้เฮ็ดมันต้นเฮ็ดมันต้นโอ้โ oh หสองพ่อเมียเคนนี้เมียเมีมยเจ้าเราเป็นยังเมียเจา้านี่แถวคอแล้วนะเป็นกายจักเป็นอะไรเป็นคันคายคันไขด่ด้วยแล้วก็เป็นเต็มกระโตเลยหากับเป็นแล้วลิ้มเนันก็ขึ้นขันตลอดคันตลอดด้วย แมพ่พี่ยอันตัวพี่ยองใช่อันนี้ผัวเพื่อนพี่น้องะไรพี่ลีมาเจอแล้วมาเนี่ยโจนี่บุ้มีงานเห็ดนอกเจ้วนอกโดยเห็ดมันต้นนั่นแหละเห็ดมันต้นเสียหง่ามันตน้นส่วนตัวเองบ่โอ้ช่วยตัวเองป,ปลูกปลูกหลายบ่มันต้นเจ้โานนโอ้หักตาดืมได้บ่พเพสามสีลานนักพี่อนอะไรเนาะขาดุดขยันอีกอืม อันนี้เมี่เพิ่นนี่นะทั้งรังนี่พี่น้องไอ้เบิดเลยกระโตเป็นตุม่มเป็นพื้นเป็นกีกากไงบอกว่าแ oh, <man>, ม่บอกบดายาหาักใหม่มาใสา่เราวะเรามีเงินหลายหลานเล้วเออยาว่าใส่หักหมอกหักใหม่อยังสินะยังบ่ไสา้บดไส้เปล่าบังลูกเพิ่นกับพี่น้องไอ้ผู้น้อยๆน,นะกินละพี่ลูก นี่แหละวิลิมาจอบแต่ขอบขั้วนี่เรื่อยๆพี่น้องเลยสบายดีลูกสบายดีตาสบายดีสบายดีลิมาจอแต่ขอบขั้วนี่อะไรท่นนี้มาาเซิงบงขอบึงมาใหม่ก้อนหนึ่งพี่น้องเลยใส่น้ำใหม่น้ำใหม่บงอืมข้าต้อน้ำใหม่บงก้อนอะไรนี่น้ำใหม่ใสแกงน้ำใหม่บงไม่อะคือว่าตรงนัน เสียลนุ่มและบิลลี่เสียลนุ่มที่ว่าของเอื่อยหักบิลลี่เนาะเพิ่นซื้อให้พี่น,อนอ้องเลยเสียลนุ่มกับ,กบขนมกับปลากระป๋องให้แน่จนงนังหน่อยหนึ่งแบงแบงพ่นกินพี่น้องเลยเนาะเสียห้ยพวกน้หน่อยนี่แหละกับแม่เพิ่นได้กินอยู่เฮือนบัตรเงินแล้วเ,เนาะ่าเชียเน้อมาแต่เที่เอบ,บ่เจอเจ้าเจา้าแต่เมียเจ้าอยู่กับลูกเพื่อนชิยู่บารายหนานุ่มอย่างปุ่นตกโอ้ละบารายยาข่าว เจ้าช้านเองว่เป็นบ่อยาค่าเป็นอะไรมันบม่มียาค่าบอไม่รูงานกะป๋งโอกำลังมนตกกำลังเสีเยามาสารบอหมังคอรียูอยูมนตกข่าว้อูกนี่ขายเนาไมู่นี้ พี่ละไปไปเอาเน่ากินน้ำหนาเบาอยู่รถไปลูกไปไปไปเออไปย่างไปทางพี่บ่ไปทางพี่ก็ได้ป่ะเดี๋ยวจะเอาเสียวเน่ากินไห้เด้อไปย่างไปลูกไปมีกระยังบ่กระยังมีบ่กระยังใช้เครื่องนะไปเอากระยังมาเด้อเอากระยังมาไปเสียวเน่ากินไห้ไปเอากระยังไป เห็นหอกเลยเดี๋ยวบุรีแบง่แบงมีแบ่งขนมแบ่งน้ำนมยังไงเพิ่นก่อนเออเราหายผัวแล้วจับเรา <c oughs> อีกหายผัวก็เป็นด้วยน้องได้ไไปๆไปเอาไปมาๆลุกมาย่านบ่อยานเอาเบาบ่อแม่ก็พอสงสัยบ่ถือกันเี่น้อกเลยพิดกันเรื่อยๆเดี๋ยวบุรีเสียวพวก ขนมพวกย่างไห้แหละเบื้องกระยังเจ้าให้มาเนี่ยเดี๋ยวไปรีเซลพวกขนมพวกนี่ยังไห่เล่าเนี่ยพี่น้องเดบลีเอามีใส่กรอนเอามีใส่หาห่อแล้วก็เบื้องเดี๋ยวสิไปเบื้องกันพวกหานมพวกขนมให้เราก่อนเดี๋ยวอยู่นี่ครไปก่อนเดี๋ยวแตนไม้บุตรเล่มีเนาะมึกับเขาตัวนี้ให้อีกพี่น้องเลยให้เราได้กินอีกเดี๋ยวเดบลีสิคนเบื้องขนมกันพี่น้องเลยขนมกับพวก ปลากระป๋องแบง่งใหเ้เราแนะ่ใจะอะไรพี่น้องนากมีปลากระป๋องสองป่องแล้วก็เขา่าขนมแน่มีแน่แนเอรุ่มแน่เราพี่น้องเลยเดี๋ยวไปลีเซ่อไปใหเ้เราแล้วพอเราได้จุนเจือไปเดี๋ยวจับแบนกันพี่น้องเลยไปทางไหนเอ้าเอ้ยเอา,เอาขอบใจนะเอา้าน้องน้อยขอบใจด้วยลูกขอบใจด้วยน้องขอบใจด้วยตาไปไหนะขอบใจ เออขอบใจพี่เพื่อนขอบใจหาบายดูบายบายดูบายบายนนี่บายบายนี่